ก็เนาะเราก็นิดนึงเหมือนกันค่ะ แต่แต้วก็เคารพในการตัดสินใจของเต้ยอยู่แล้ว แต่ว่าเต้ยรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะแล้วก็รู้สึกว่าอะไรคือความสุขในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
มาต่อกันที่หนึ่งสาวคนนี้กันบ้างนะคะ คุณแต้วณฐพรเนี่ยก็เรียกได้ว่า Lucky in Game Lucky in Love เลยทีเดียวนะคะ แต่พอพูดถึงสมาชิกในแก๊งค์เฟอร์บี้นะคะ อย่างเพื่อนสนิทนะคะคุณเต้ยจรินพรเรื่องราวของการเลิกลานะคะเธอจะตอบว่ายังไง และก็บอกว่ามีเตรียมรับแนะขวัญหลานคนที่ 2 ด้วยนะคะลูกของคุณมิวนิษฐานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ก็เนาะเราก็นิดนึงเหมือนกันค่ะ แต่แต้วก็เคารพในการตัดสินใจของเต้ยอยู่แล้ว แต่ว่าเต้ยรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะแล้วก็รู้สึกว่าอะไรคือความสุขในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านมาเขามาปรึกษาแต้วยังไง
ไม่เลยไม่ค่ะ ก็จริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะแต่ว่าทุกคนในการที่แบบจบความสัมพันธ์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เสียดายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่ที่สุดเนาะเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะ ตอนนี้ยังเลย โอม ยากกันหมดเลย
หรือว่าพอนัดแล้วล่มตลอดเลย
ใช่ค่ะก็มันเหมือนแบบ มันต่างคนต่างไปทำงานเวลาทำงานมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวก็มีลูกอาจจะคลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยพะรุงพะรังกันไปหมด
เตรียมรับขวัญหลานคนที่สองยังไงบ้าง
ก็ คนแรกยังเจอไม่ค่อย <laughs> จะมาอีกคนละก็เดี๋ยวไว้รอโตทีเดียวเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปเล่น <laughs> นั่นสิคะรอเลิกอยู่เนี่ยค่ะ
เรื่องแต่งเหรอคะ
มา ก็ทุกอย่างมันเป็นเลิกได้ค่ะแล้วก็รอจังหวะชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเราก็ไม่แบบไปเร่งอะไร นั่นนะสิ ลุ้นต่อไปนะ
ตอนนี้ยังไม่บอก
ไอ้
เหลืออีกเท่าไหร่อะคะ
ก็ใกล้ๆละค่ะไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอน
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคิดคำนึงว่าจะเซ็นต่อหรือว่าจะไป อิสระ มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึง
ก็คงเป็นเรื่องของงานแหละก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เพื่อการทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบเป็นการทำงานที่เรามี passion อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่า ผลกว่าผลงานจะออกไปอ่ะมันก็แบบมันคือการทำงาน อีกเป็นปีๆเลยต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความสุขของการทำงาน ก็คิดอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว ดูกัน
ก็เรียกได้ว่าตอบไปทุกประเด็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองของการใกล้หมดสัญญากับทางต้นสังกัดก็คือช่อง 3 นั่นเองเธอบอกว่าเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะเป็นอิสระหรือว่าต่อสัญญาไหม ส่วนเรื่องของคุณเต้ยเพื่อนสนิทก็บอกว่าจริงๆแล้วก็แอบเสียดายแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดส่วนตัวอะไรกันนะคะแต่ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องของคนสองคน แล้วก็เตรียมรับขวัญหลานด้วยนะคะสำหรับลูกของคุณมิวนิษฐานะลูกคนที่ 2 แล้วด้วย เราจะไม่ค่อยได้เห็นแก๊งเฟอร์บี้เขารวมตัวกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างโฟกัสต่างคนก็มีครอบครัวหรืออะไรก็ตามอย่างนี้นะคะยังไงเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง แต่ละคนก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแต่หน้าเด็กกันอยู่นะ
ใช่นะคุณผู้ชมก็ติดตาม สวยทุกคนแหละนะคะแก๊งนี้นะค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับแก๊งเฟอร์บี้ของเรานะคะสาวๆเนาะ